สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire แบกแชทโลกสี่สี่มาพร้อมขอแบบสี่สี่อ่ะกดผิดไหมวะ สี่สี่โอ้โหอะโทษทีเดมอนอุ้ยถ้ามันกดเข้าไม่ได้ผมกากเกินเหรอโอ้ยแบกแชทโลกก็กดเองเลยสี่สี่ดันให้ถึง Diamond วันนี้จะมาดันให้ถึง Diamond หวังดีสีสีไหม
I've trained myself for this on Bermuda.
แตกเลย
Shall we get a drink
เน็ตปิ้งเมื่อไหร่ ตอนตอนยิงอ่ะบอกเลยไม่ไม่ได้แน่นอน
or a night? ถึงเวลาลุยแล้ว
ผมจะช้านะผมช้าละผมใส่ช้าอยู่แล้วเล่นอ้อมนะผมเล่นอ้อมนะแต่มันมีตัวไม่เห็นก็เก็บได้เลยถ้ามีตัวไม่เห็นเห็นละเห็นละเห็นละ
First blood.
โอ้มันยังไงเนี่ย
Triple kill.
ฮะ เฮ้ยเออจะแพ้ไม่ได้โดนนี่แหละถ้าถ้าสมแบบเป็นโลกมันได้แต่ตอนนี้ไม่ได้เลยอะเฮ้ยโคตรเสียดายเลยแค้นแค้น
ขอของหน่อย
ถ้าเกิดหยุดเล่นกระทันหันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับชื่อในเกมผมชื่อพัวจริงนะผมตั้งในเกมเลยตั้งแบบในเกมเลยไม่อ้อมนะแค่ดักเห็นแล้วเห็นแล้วทางนู้นไม่มี
First blood.
อ้อมไปยิงตรงนี้อ้อมตรงนี้ได้
ช่วยด้วย
Double kill.
ไม่อยากเก็บสี่กูยอมเลยอยากเก็บสี่อยากผมเก็บสี่เหรอ เฮ้ยจะเก็บสี่อยู่แล้ว เลยวะ เสียดายโคตรโคตรเลยอ่ะโอ้เลยวะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
Get some pizza and regroup.
เดี๋ยวผมอัดเออหนึ่งตาปุ๊บเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เดี๋ยวผมลงเลยอัดเสร็จตานี้ลงเลยหยอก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 
ของ
สักสองตา โอ้ คือจะเก็บสี่เรื่องมันยิงไม่ได้โอ้ นี่ ลิงไม่ไงเหี้ย แค้นอ่ะทุกคนผมโคตรแค้นเลย ต้องเล่นอ้อมแบบเมื่อกี้อะ เก็บเก็บสี่แล้วเก็บสามเมื่อกี้แต่ว่ามันได้แค่ทีเดียวไม่ได้ซ้ำสองนั้น อ้อมมุมนี้ ถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปแบบ ถ้าวิ่งไปแบบโด่งๆอ่ะ น่าจะ คนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
First blood.
เจ็บหนักเจ็บหนัก เข้าเลยนะผมเข้าเลย แพ้แน่เลยมึง แพ้แน่นอน
Double kill.
โอ้ใครจะไหว ป้า ซ้ำขาปะ ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาใหม่
Time to get some pizza and regroup.
ผม ผมสายเดิมพันอะเดี๋ยวว่ามันไม่ได้เดิมพันอะไรขนาดนั้นอะ รอเสียงข้างหลัง แต่ผมไม่ต้องฟังอะผมฟังเสียงฟังอะ ฟังยาก คือตัวโหดจริงๆอะก็ไม่ไหวเนี่ย
I need airdrop.
รอบแรกเขาเสียดายเลย ให้รอบสองอุ้ยลืมแล้วรอบไหนวะ คุณเห็นไหมเห็นไหม รู้สึกได้ในบ้านนั้นมีเห็น
First blood.
โอ้ยายกูเก็บสีเลยยอมแล้วยอมแล้วอย่าเก็บ ยายผมเก็บสีเลย อย่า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 ตาย
Double kill.
อย่าตายนะอย่าตายนะ
Triple kill.
เครียดเลยแพ้จะดีมีที่ป้องกัน เดี๋ยวจะเริ่มดันใหม่นะ แพ้ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ พวกไหนเลย เก็บเก็บสีได้แล้วลบคะแนนความดีเพิ่มขึ้นเหรอเดี๋ยวผมต้องเล่นให้จบต้องเล่นชนะสักสองสองสามตาเนี่ย ถ้าชนะสองสามตาปุ๊บไปเลยอย่างน้อยก็หนึ่งตาพออ่ะ กูยอมเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะกูยอมเลยไม่เล่นและระยะไกลเดี๋ยวผมเล่นเออเออเล่นแบบอ้อมแล้วกันเพราะถ้าเกิดทางนี้ไม่มีแล้วมันอยู่ทางนู้นก็ผมก็อ้อมไปได้ก็ที่คิดออกนะแต่ถ้าเจอปืนลูกซองก็มันอยู่ไกลก็หวานเจี๊ยบสิคิดออกละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
เป็น
Double kill.
ไปไปไปได้ เห็นไหมเห็นไหมถ้าเพื่อนใช้
Triple kill.
จับได้คิวอะไรเดียว
Look at me go. I'm not the old me no more.
พันห้าเก็บตังค์แล้วถ้ายิงหัวไม่โดนช่างมันอย่าเก็บตังค์ฟรีต้อง
skill cooldown อยู่
โดน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
ฮะเจ๊มันใช้ดีเซอร์อีกแล้ว ใช่ได้ พูดคมเลยอะ คมจริงคมจริง ตั้งค่าอะไรไม่รู้
Double kill.
วันนี้ไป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 ความพตั้งค่าอะไรไม่รู้ เพื่อนทำไร เพื่อนนายนายต้องเรียนรู้เทคนิคการเก็บทีละตัว หรือไม่ก็ ซ้ายแบบ เราเลือก เข้าอย่างเดียวไม่ต้องสนอะไร อย่าถือปืนวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Triple kill.
แพ้ไม่เป็นไร แต่จากนี้ก็เรื่อง แขน มันก็ต้องเบิดล่างโอเค พอพอไปตอนนี้ชนะพอเลยเดี๋ยวผมหยุดอัดคลิปเลยนะ หยุดอัดคลิปเลยอ่ะตอนนี้ชนะพอเลยไม่อยากแพ้เลยเดี๋ยวไปดันเองลอง มันเยอะเยอะ เพื่อนนะผมมาผมเชื่อ
First blood.
เหมือนเจอเลยอะ เจ็บหนักโคตรเจ็บหนักเลยนะท่านผู้ชม
Double kill. Triple kill.
ยังไงเพื่อนมันทีเดียวเอง โอเคโอเค
ไปตรงนั้น I'm not the old me no more.
น้องซื้ออะไรมาซื้อแค่มันก็เปิดแล้ว ขอเลื่อนมัน กินข้าวมาก็เลย อืม อือหือขอ เอ็ม พี ได้ไหม เอ็ม พี ที่ ขนาด ฝั่งเรามันเยอะมากเลยนะ ฝั่งมันยังเยอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยเก็บสอง เก้า เราจะอ้อมนะ ให้ผมถูกออกอะอ้อม อ้อมน่าจะนี้ก่อน
First blood.
เร็วอ้อมถึงชนะ
Double kill.
ชนะแบบที่นะเกมนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นเกมแรกครับแล้วไปฝึกฝีมือมาใหม่กันเดี๋ยวเกมแรกแบบแบบ
Go. I'm not the only
ดันเดี๋ยวผมไปดันแดงนะ
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ไม่คิดเสียดายเองที่ไม่โดนห่วง เครื่องระเบิดแล้วก็สเก็ตบอร์ดน่าจะได้ ฉะนั้นใช้ใช้สเก็ตบอร์ดหนึ่งใบเปิดเครื่องไม้สอง คือผมคือการเข้านะฆ่าปุ๊บเด็ดปุ๊บ เพิ่มแล้วก็กดสกิลต่อบ้าน ที่กดยากไปยากไปอืมแต่โคตรยากเลย นี่ผมอัดคลิป เป็นคลิปนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอคิวบ้างเถอะ เหลือให้เลยอ่ะ
First blood. Double kill.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
ชนะแบบ easy หวานเจี๊ยบ พอเลยตาเดียวพอเดี๋ยวไปดันเอง บ๊ายบายแค่นี้นะครับโอ้โหไปสิบสี่นาทีก็ได้